ผมว่าช่วงนี้มีเรื่องหนึ่งที่คอกาแฟน่าจะสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
คือไม่ว่าจะไปคาเฟ่ไหนในไทยเนี่ย เรามักจะเห็นคำว่ากาแฟลาวบ่อยขึ้นมาก
อ๋อใช่เลยค่ะ เห็นบ่อยจริง
ทั้งบนป้ายหรือเป็นเมล็ดให้เลือกเลย มันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ๆ อืม
ทำไมจู่ๆกาแฟจากเพื่อนบ้านเราถึงแบบกลายเป็นที่ต้องการขนาดนี้ ซึ่งพอไปดูตัวเลขแล้วก็ต้องทึ่งนะครับ เพราะลาวส่งออกกาแฟทีหนึ่งไม่ใช่เล่น ๆ เลย ปีละเป็นหมื่นๆตัน
ใช่ค่ะ แล้วเบื้องหลังตัวเลขมหาศาลนี้นะ มันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ว่าเขาปลูกเยอะ แต่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ระหว่างภูมิศาสตร์ที่ฟ้าประทาน ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โห
ซึ่งทั้งหมดนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่เดียวเลยค่ะ คือที่ราบสูงโบลาเวน
ที่ราบสูงโบลาเวน
ในแขวงจำปาสักทางตอนใต้ของลาวค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ งั้นวันเนี้ยเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อะไรคือสูตรลับที่ทำให้กาแฟจากที่ราบสูงแห่งนี้ มันพิเศษแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ได้เลยค่ะ
ผมว่าจุดที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงน่าจะเป็นเรื่องภูมิศาสตร์ก่อนเลย
ค่ะ
เพราะภาพจำของไร่กาแฟโดยเฉพาะในไทยนะ คือต้องอยู่บนดอยสูงๆชัน
ใช่ค่ะ ปลูกตามไหล่เขา
ๆ ครับ แต่ข้อมูลของที่ราบสูงโบลาเวนที่ว่าเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย
นี่คือจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ยังไงครับ
ลองจินตนาการภาพตามนะคะ พื้นที่ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเป็นพันเมตร อากาศเย็นสบายเหมาะกับกาแฟ Arabica
ครับ
อันนี้เหมือนกัน แต่แทนที่จะเป็นภูเขาสูงชัน มันกลับเป็นที่ราบกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา
อ๋อ
การที่มันเป็นที่ราบสูงแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้สามารถนำเครื่องจักรกลการเกษตรขนาดใหญ่เข้ามาใช้ได้เต็มรูปแบบ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นึกภาพตามออกเลยครับ ก็คือสามารถใช้รถไถขนาดใหญ่รถเก็บเกี่ยว
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งรถ10ล้อมารับผลผลิตได้ถึงที่ ซึ่งเป็นโมเดลที่คล้ายกับบราซิลเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ที่เป็นยักษ์ใหญ่ของวงการกาแฟโลก ในขณะที่บ้านเราทำแบบนั้นแทบไม่ได้เลย เพราะสภาพพื้นที่ไม่อำนวย
ครับผม
นั่นคือข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ทำให้ลาวสามารถผลิตกาแฟในสเกลระดับอุตสาหกรรมได้อย่างเต็มที่
ครับ
แต่ความพิเศษมันยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากความราบแล้ว สภาพแวดล้อมโดยรอบก็เหมือนถูกสร้างมาเพื่อกาแฟจริงๆ
มีอะไรอีกครับ
ดินที่นั่นเป็นดินภูเขาไฟเก่าที่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วที่สำคัญคือเรื่องน้ำฝนค่ะ
ฝนที่นั่นต่างจากที่อื่นยังไงครับ
คือที่ราบสูงโบลาเวนเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่พัดมาจากฝั่งเวียดนาม
อ๋อ
ทำให้มีฝนตกสม่ำเสมอเกือบทั้งปี แต่ไม่ใช่ฝนที่ตกหนักแบบพายุนะคะ
ครับ
จะเป็นฝนลักษณะโปรยๆ ตกสัก2-3ชั่วโมงแล้วก็หยุด ซึ่งเป็นสภาวะในอุดมคติของต้นกาแฟเลย คือได้น้ำตลอดแต่ไม่แฉะจนรากเน่า
โอ้โห
พอมีสามประสานคือพื้นที่ราบสูง ดินดีแล้วก็น้ำฝนที่พอเหมาะ มันก็กลายเป็นทำเลทองที่หาใครในภูมิภาคนี้มาเทียบได้ยากเลยค่ะ
พอพูดถึงการผลิตในสเกลอุตสาหกรรมแบบนี้ มันก็มีคำถามตามมาทันทีเลยครับว่า แล้วคุณภาพล่ะ
ค่ะ
เพราะปกติแล้วการปลูกแบบเน้นปริมาณมาก ๆ อย่างการปลูกกลางแจ้งหรือ Sun Ground เนี่ย
อืม
มักจะให้คุณภาพที่สู้การปลูกแบบ shade grow ในร่มเงาไม้ใหญ่ที่ให้รสชาติซับซ้อนกว่าไม่ได้ แต่ทำไมกาแฟลาวถึงยังถูกพูดถึงในเรื่องคุณภาพที่ดีได้อยู่
คำตอบของเรื่องนี้อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทรัพยากรค่ะ
ต้นทุนทรัพยากร
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่ดินน้ำอากาศมันสมบูรณ์แบบมากอยู่แล้วเป็นทุนเดิม มันทำให้คุณภาพพื้นฐานของเมล็ดกาแฟที่ออกมาสูงมากโดยธรรมชาติ
อ๋อ
ต่อให้จะปลูกแบบเน้นปริมาณ แต่ผลผลิตที่ได้ก็ยังคงมีคุณภาพดีอยู่ในเกณฑ์ที่สูงไม่ได้ด้อยคุณภาพลงไปเหมือนในพื้นที่ที่ทรัพยากรไม่สมบูรณ์แล้วพยายามจะเร่งผลผลิต
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีที่มาที่ไปในทางประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มปลูกกัน
นานมากค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป100กว่าปีก่อนในยุคอาณานิคมเลย
โอ้โห
ฝรั่งเศสเป็นชาติแรกที่เข้ามาสำรวจแล้วพบศักยภาพของที่ราบสูงโบลาเนนแห่งนี้ และได้นำกาแฟสายพันธุ์ Arabica คุณภาพดีอย่างทิปิก้า
ทิปิก้า
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเข้ามาปลูกเป็นครั้งแรก พร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้ในการเพาะปลูกให้ด้วย
เท่ากับว่าที่นี่เริ่มต้นด้วยสายพันธุ์ที่ดีและองค์ความรู้ที่ถูกต้องมาตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เท่ากับว่ามีทั้งทำเลที่ดีเยี่ยม แถมยังเริ่มต้นด้วยสายพันธุ์กาแฟชั้นดีอีก พอมาถึงยุคปัจจุบันที่เน้นสเกลอุตสาหกรรม ภาพของโรงงานแปรรูปกาแฟที่นั่นคงจะอลังการน่าดู
อลังการมากค่ะ ภาพที่ถูกบรรยายไว้คือมันให้ความรู้สึกเหมือน โรงงานรับซื้อมันสำปะหลังหรือโรงสีข้าวขนาดใหญ่บ้านเราเลย
ขนาดนั้นเลยล่ะ
ค่ะ คือมีรถ10ล้อ รถพ่วง ขนผลเชอรี่กาแฟมาเทกองรวมกันเป็นภูเขาขนาดย่อมๆ เข้าออกโรงงานตลอดทั้งวัน
แล้วผลเชอรี่ที่กองเป็นภูเขาขนาดนั้น เขามีวิธีจัดการยังไงครับ แค่นึกถึงการคัดแยกก็เหนื่อยแทนแล้ว
ทุกอย่างใช้เครื่องจักรเกือบ 100%ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่เครื่องคัดแยกหิน หรือ destoner ที่จะคัดกรวดหินดินทรายออกจากผลผลิต ไปจนถึงเครื่องคัดขนาดเมล็ด หรือ grading เพื่อแยกไซส์ต่างๆ
ครับ
แต่เครื่องจักรที่เป็นหัวใจสำคัญและน่าทึ่งที่สุด คือเครื่องที่ชื่อว่า gravity table
Gravity Table เหรอครับ มันทำงานยังไง
มันทำงานโดยใช้หลักการของความหนาแน่น และความถ่วงเฉพาะ
อืม
พูดง่ายๆ คือ เครื่องนี้จะสั่นแล้วก็เป่าลมไปพร้อมๆ กันทำให้เมล็ดกาแฟที่ดี มีเนื้อแน่น มีความหนาแน่นสูง ไหลไปทางหนึ่ง
ครับ
ส่วนเมล็ดที่เสีย เบาหรือมีตำหนิซึ่งมีความหนาแน่นต่ำกว่า ก็จะถูกเป่าให้ไหลไปอีกทางหนึ่ง เป็นการคัดคุณภาพด้วยหลักการทางฟิสิกส์ที่แม่นยำและรวดเร็วมาก
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมยังสงสัยครับ ตอนที่เห็นภาพกองเชอร์รี่กาแฟที่มีทั้งสีเขียว สีส้ม สีแดงปนกันหมดเลย
ค่ะ
ก็อดคิดไม่ได้ว่าคุณภาพมันจะดีได้ยังไง เพราะปกติการทำกาแฟดีๆ ต้องคัดเก็บเฉพาะผลสีแดงที่สุกพอดีใช่ไหมล่ะครับ
นี่คือไคลแม็กซ์ของเทคโนโลยีที่เขาใช้เลยค่ะ
หรือครับ
และเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาสามารถจัดการผลผลิตปริมาณมหาศาลได้ค่ะ ที่นั่นเขาไม่เสียเวลาคัดเก็บทีละเม็ดค่ะ
อ้าว
เขาเก็บเกี่ยวมาทั้งหมดพร้อมกัน แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องจักร ซึ่งเครื่องจักรของเขาไม่ได้คัดแยกด้วยสีของผลเชอรี่เหมือนที่คนทำ
อ้าว แล้วมันคัดยังไงครับ
มันคัดแยกด้วยความนิ่มความแข็งของเปลือกแทนค่ะ
ความนิ่มความแข็ง
ใช่ค่ะ หลักการมันง่ายมาก ผลเชอรี่ที่สุกจัดอย่างสีแดง เปลือกมันจะนิ่ม ส่วนผลที่ยังดิบอย่างสีเขียว เปลือกก็จะแข็ง
อ๋อ จริงด้วย
เครื่องจักรจะถูกออกแบบมาเพื่อคัดแยกคุณสมบัตินี้ออกจากกันโดยเฉพาะ ทำให้เขาสามารถจัดการผลผลิตทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องพึ่งพาสายตามนุษย์เลย
เหลือเชื่อเลยนะครับ กลายเป็นว่าจุดอ่อนที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุด คือการเก็บเชอรี่มาปนกัน กลับกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาทิ้งห่างคู่แข่งไปเลย ด้วยเทคโนโลยี
ใช่เลยค่ะ
พอเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงคำถามสำคัญเลยครับว่า แล้วทำไมกาแฟลาวถึงมาครองตลาดในไทยได้มากขนาดนี้
มีเหตุผลหลักๆ 2 ข้อที่ชัดเจนมากค่ะ
ครับ
ข้อแรกที่ทุกคนเดาได้คือราคา
ราคาแน่นอน
ด้วยความที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านการขนส่งจากลาวมาไทยนั้นใกล้และมีต้นทุนถูกกว่าการนำเข้าจากแหล่งใหญ่อย่างบราซิล ที่อยู่คนละซีกโลกแบบเทียบกันไม่ได้เลย
แล้วข้อที่2ล่ะครับ น่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน
คือเรื่องภาษีค่ะ
ภาษี
เนื่องจากลาวอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียน หรือ AEC ทำให้ภาษีนำเข้ากาแฟมาอย่างประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 0-5%เท่านั้น
แค่นั้นเอง
แต่ถ้าเรานำเข้าจากบราซิล เราจะต้องเสียภาษีสูงถึง 90%
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ความแตกต่างตรงนี้มหาศาลมากทำให้ต้นทุนของกาแฟลาวได้เปรียบอย่างชัดเจนในตลาดไทยค่ะ
แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่กาแฟสเกลอุตสาหกรรมราคาถูกใช่ไหมครับ เหมือนว่าตอนนี้มันกำลังมีคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามากเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป็นเทรนด์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ซึ่งสะท้อนผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งชื่อเจ้าหลัก
ครับ
เขาเป็นคนลาวที่เคยมีโอกาสมาทำงานในประเทศไทย แล้วได้เห็นภาพที่ต่างออกไป เขาเห็นว่าเกษตรกรไทยอาจจะมีทรัพยากรที่ด้อยกว่า
อืม
ทั้งพื้นที่และสภาพแวดล้อม แต่คนไทยกลับพยายามดิ้นรน พัฒนากระบวนการแปรรูปพิเศษต่างๆ หรือที่เราเรียกว่า specialty process เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกาแฟของตัวเอง
เช่นพวกการหมักแบบไม่ใช้ออกซิเจน หรือ anaerobic หรือการตากแบบพิเศษต่างๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เจ้าลักก็ได้ซึมซับเอาองค์ความรู้เหล่านี้กลับไปที่บ้านเกิดของเขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความพิถีพิถันในการคัดเก็บเฉพาะผลเชอรี่ที่สุกแดงเต็มที่ การเริ่มแยกสายพันธุ์กาแฟออกจากกันอย่างจริงจัง และที่สำคัญคือนำเทคนิคการ process ที่หลากหลายเหล่านี้ กลับไปทดลองใช้กับทรัพยากรอันสมบูรณ์พร้อมของที่ราบสูงโบลเวน
โอ้โห นี่มันคือการนำองค์ความรู้แบบไทย ไปผสมผสานกับทรัพยากรชั้นเลิศของลาวเลยนะครับ
ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
ผลลัพธ์คือการเกิดของกาแฟล็อตเล็ก ๆ ที่เรียกว่า micro lot
micro lot ค่ะ ซึ่งมีคุณภาพ รสชาติ และมูลค่าสูงขึ้นกว่ากาแฟแบบเดิมอย่างมหาศาล จากเดิมที่เคยขายส่งให้โรงงานในราคาไม่กี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ก็กลายเป็นกาแฟพิเศษที่สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นหลายเท่าตัว
สุดยอดเลย
ซึ่งคาดการณ์กันว่าในอีก 3-5 ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นกาแฟลักษณะนี้จากผู้ผลิตรายย่อยในลาว ที่ได้รับแรงบันดาลใจแบบเดียวกันนี้ ออกมาสู่ตลาดอีกเป็นจำนวนมากแน่นอนค่ะ
และความสำเร็จทั้งในระดับอุตสาหกรรม และระดับกาแฟพิเศษแบบนี้ มันน่าจะส่งผลโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ส่งผลอย่างมากเลยค่ะ มีการเล่าถึงภาพเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ปากซองว่าดีขึ้นมาก
ครับ
แต่ละหลังเป็นบ้านปูนบ้านไม้อย่างดี มีรถยนต์ มีมอเตอร์ไซค์ขับกันแทบทุกบ้าน ลูกหลานต้องไม่ออกไปทำงานไกลถึงเมืองอื่นหรือข้ามมาฝั่งไทย
อืม
เพราะพวกเขาสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากกาแฟที่ปลูกอยู่รอบๆบ้านนี่เอง
อะไรที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจในชุมชน มันแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นครับ
เพราะเขามีห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านไม่จำเป็นต้องขนกาแฟไปขายให้โรงงานใหญ่ ๆ ที่อยู่ไกล ๆ โดยตรง ในแต่ละหมู่บ้านจะมีสหกรณ์เล็ก ๆ ตั้งอยู่ครับ
ครับ
ชาวบ้านสามารถเก็บกาแฟจากไร่ของตัวเองแล้วนำไปขายให้สหกรณ์เหล่านี้ได้ทันที จากนั้นสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่รวบรวมผลผลิตให้ได้ปริมาณมากขึ้น เพื่อนำไปส่งขายต่อให้กับโรงงานใหญ่อีกทอดหนึ่ง
เป็นระบบที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ มันเป็นระบบที่เอื้อประโยชน์ให้กันเป็นทอดๆ และทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของกาแฟลาวมันคือการผสมผสานที่ลงตัวจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบอย่างที่ราบสูงโบลาเวน ประวัติศาสตร์ที่ได้รากฐานมาจากฝรั่งเศส เทคโนโลยีการแปรรูปขนาดใหญ่ที่ทันสมัย
อืม
และสุดท้ายคือความเชื่อมโยงทั้งในเชิงเศรษฐกิจและองค์ความรู้กับไทยแลนด์
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากนะคะว่า
ครับ
ในเมื่อตอนนี้องค์ความรู้และเทคนิคการทำกาแฟพิเศษของไทยกำลังถูกนำไปต่อยอดบนทับทรัพยากรชั้นเลิศของลาว
อืม
ในอนาคตอันใกล้นี้ เส้นแบ่งระหว่างกาแฟไทยและกาแฟลาว อาจจะค่อยๆจางลงก็เป็นได้
น่าคิดมากครับ
และมันอาจจะกำลังก่อให้เกิดอัตลักษณ์ใหม่ของกาแฟแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงในตลาดโลกร่วมกัน ซึ่งนี่คือภาพอนาคตที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งค่ะ